ธรรม ดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา
โอ้ยเดินดีๆเก๊กรอย่างดี เออเดี๋ยวสิเป็นไข่เดี๋ยวสิเป็นไข่ น้ำไหลย้อนอยู่เนาะ
เอามาพี่เอามาพี่เอามาพี่รถแม่นไปไกลแท้เอามา
<laughs> รถใส่อันนี้บ่ พอว่าเทวดาดีใจ เออ ฝนตกชุ่มฉ่ำ <laughs> เห็นฤดูฝนบ่ครับ โอ้บ่มีหม่องหลบแล้วบัดเน้นฤดูฝนเน้นฤดูฝนแม่ออก <laughs> เออ ว่าแบบเน้นฤดูร้อนบ่แม่นเด้เน้นฤดูฝน ย่างเป็นแถวไปดีๆลูก กำลังอยู่ ยังหอนมาตำรวจ เน้นฤดูฝน บ่แม่นเน้นฤดูร้อน บ่แม่นเน้นภาคฤดูร้อนภาคฤดูฝนเลย มาอีกแล้ว ทางดีๆ แน่ๆๆๆ โอ้ยฝนตก ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ชุ่มเย็น ฝนตกชุ่มเย็นชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำ โอ้ย บ่ตกใกล้สิฮอดวัดพอแห้งแล้ว อ้าวได้อาบน้ำแล้วนิดหน่อย ฝนตกแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วฝนตก เอาแม่ออกคือบ่ข้าม รถคันคือบ่ข้ามไปล่ะ โอ้ยฝนตก อ้าวฮอดแล้วละ มาตกใกล้สิฮอดวัดล่ะ พู้นน่ะแดดสิออกแล้ว ฝนยังตกคือเก่าอยู่ เปียกแล้วเนาะ ห่วยคันมันตายก็โยนถิ้มแล้วเนาะซื้อมาแพงพอแรงล่ะ
เหลือตอนยืน แถวที่สองยืน เสียงตรง คนดี คนดีสามเณร พี่น้องชาว อุปถัมภ์ค้ำชู พระพุทธศา